นี่แหละค่ะ นี่คือจุดไฮไลท์เลยนะคะทุกคน ความสามารถพิเศษของไอ้เจ้าตุ่นแฮร์รี่ปากเป็ดเนี่ย เอาละค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับชายในแก้ว Ark Survival Evolved เย้วันนี้นะคะชายเย็นเนี่ยมาอยู่กันใน map Genesis Part 2 นะคะทุกคนน่าวันนี้เนี่ยชายเย็นจะมาบอกวิธีการจับไอ้เจ้าตุ่น <laughs> ไอ้เจ้าตุ่นที่มันชอบบินหนีอะค่ะทุกคนซึ่งมันจับยากมากๆเลยนะคะชายเย็นก็ได้ไปรวบรวมหาข้อมูลมานะคะจนได้ข้อสรุปมาว่าการจับไอ้ตัวตุ่นเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วอุปกรณ์ในการจับของชายเย็นเนี่ยก็ยังไม่ครบนะคะทุกคนเดี๋ยวชายเย็นจะต้องไปหาอุปกรณ์อีก2สิ่งเพื่อให้จับง่ายนะคะทุกคนแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตุ่นเนี่ยเป็นพวกที่ใส่ขี้ตกใจนะคะทุกคนเราไปยิงหรือว่าเราไปต่อยมันนิดนึงเนี่ยบินหนีเราเลยนะคะโอกาสที่เราจะจับ มันก็ยากเพราะว่า เราเนี่ยต้องไล่ยิงเขานะคะ ซึ่งการไล่ยิงเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลานะคะแล้วก็วิ่งตามไม่ทันเพราะว่าตัวมันเร็วมากวิธีแรกที่จะทำให้จับไอ้เจ้าตุ่นได้นะคะก็นี่เลยเรามีชุดใช่ไหมคะทุกคนเราก็ ยิงง้างธนูนะคะแล้วก็ยิงเขาพอเรายิงเขาเสร็จใช่ไหมคะทุกคนเขาก็จะวิ่งหนีแล้วก็นี่เลยกดตามไปเลยนี่กด spacebar ค้างไว้นะแล้วก็กด control นะทุกคนแล้วก็พุ่งไปอย่างนี้เลยนะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าชายเย็นมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกตอนแรกนะทุกคนชายเย็นเนี่ยได้สร้างบ้านสร้างอะไรไว้ ก็ไม่ถือว่าเป็นบ้านแล้วกัน <laughs> สร้างแบบที่พักอาศัยไว้นะคะทุกคนซึ่งก็ตอนแรกจะทำเป็น story แต่ว่า มีการติดขัดในเรื่องเวลานิดหน่อยนะคะชายเย็นก็เลยไม่ได้ทำเป็น story นะ แต่ก็มาทำเป็นแนวแบบว่าจับสัตว์แล้วก็ให้ความรู้แทนนะคะทุกคน แล้วก็อุปกรณ์อีก2สิ่งนะคะเดี๋ยวชายเย็นขออนุญาตไปหาก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะโอเคก็อย่างแรกเลยนะคะทุกคนโอ้โหชายเย็นหาทั่ว map ก็ไม่เจอนะคะเรามาแลกกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับไอ้เจ้าที่มันเป็นนี่ไอ้เจ้าซิรินะคะทุกคนไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะแต่ชายเย็นเรียกว่าไอซิริ นี่ชายเย็นจะขอแลกแต้มกับเจ้าซิรินะคะทุกคน
Welcome to the Hexagon Exchange.
ชายเย็นจะแลกเป็น Rare Flower นะ2อันก็โอ้โหเดี๋ยว1อันก็พอแล้วมั้งอ่ะ2อันอ๋อคือแลกครั้งแรกนะคะก็จะได้มา5อันเลยนะคะทุกคนโอเค ชายเย็นจะแลก Rare Flower มานะคะทุกคนนี่แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะก็คือน้ำผึ้งค่ะทุกคนเดี๋ยวชายเย็นต้องขอตัวไปหาน้ำผึ้งก่อนนะเดี๋ยวกลับมานะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะวัตถุดิบแล้วก็ครบแล้วนะคะนี่เราได้ไอ้เจ้านี้มานะคะ
Cheers, Survivor.
Rare Flower มาอันนึงแล้วก็ honey มา5อันนะคะโอ้กว่าชายเย็นจะไปหาตีผึ้งได้นี่ก็ใช้เวลานานนะคะทุกคนแล้วก็ไหนจะกลับบ้านมาอีกนะคะก็ การตีผึ้งของชายเย็นนะคะชายเย็นก็จะบินแบบนี้นะขึ้นไปที่สูงๆนะคะทุกคนนี่แล้วก็จะตีรังผึ้งนะคะระหว่างตีรังผึ้งเนี่ยเราก็แอบบินหนีผึ้งไปด้วยนะคะทุกคนอย่าไปสู้กับมันนะเจ็บเหลือเกินนะคะทุกคนโอ้โห แล้วก็นี่อุปกรณ์ก็บอกไปแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปหาไอ้เจ้าตุ่นกันแต่ว่าชายเย็นคิดว่าชายเย็นจะทำกับดักด้วยนะคะทุกคนนี่ ฉับดัก <laughs> ฉับดัก เอาใหม่นะคะทุกคนกับดักชื่อว่าลาดนี่ไง Large Bear Trap นะคะทุกคนนี่กับดักอันใหญ่นะแล้วก็มันจะมีอันนึงนะคะทุกคนที่สามารถจะดักจับไอ้เจ้าไอ้นี่ได้อะดักจับเจ้าตุ่นได้นะคะทุกคนนี่พิมพ์คำว่าเน็ตนะคะนี่เราจะเจอกับปืนยิงตะข่ายนะคะทุกคนก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นตะข่ายเอาไว้จับไอ้เจ้าตุ่นได้ค่ะทุกคนแต่ว่าข้อเสียของไอ้ตะข่ายนี้นะคะก็คือไอ้ตุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะตะกุยตะกายออกมาได้เร็วมากเลยนะคะทุกคนซึ่งก็จับได้ไม่นานนะเดี๋ยวชายเย็นนะคะจะหาพื้นหรือไม่ก็ที่ดักไอ้เจ้าตุ่นมาให้บินหนีนะคะทุกคนเราจะสร้างกับดักนะคะแล้วเราก็จะใช้กับดักหนีนะในการคีบขามันไว้ก่อนนะเพื่อไม่ให้เจ้าตุ่นมันหนีนะคะทุกคนแล้วเราก็นี่เราจะใช้เป็น wooden billboard นะคะทุกคนนี่เลยไอ้เจ้าตัวนี้นะช่วยได้เยอะเลยนะคะทุกคนอารมณ์เหมือนป้ายนะคะทุกคนเป็นป้ายใหญ่นะแต่ว่าเอาไว้กักไอ้เจ้าตุ่นไม่ให้ไอ้เจ้าตุ่นเนี่ยหนีไปได้ง่ายๆนะทุกคนโอ้โหมาดูเลย มีไฟเบอร์10 thatch 15แล้วก็ไม้60ค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวชายเย็นขอตัวไปทำก่อนนะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะชายเย็นก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาครบเรียบร้อยแล้วโดยที่อุปกรณ์ของชายเย็นนะคะก็พูดโดยรวมเลยแล้วกันเนาะเป็นลูกดอกอาบยาพิษนะคะธนู Large Bear Trap น้ำผึ้งแล้วก็ Rare Flower ค่ะทุกคนโอ้โหแต่น้ำผึ้งเนี่ยให้รีบหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ หมดอายุซะก่อนนะคะทุกคน โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะเป็น wooden billboard นะคะเอาไว้สำหรับดักไม่ให้เจ้าตุ่นเนี่ยบินไปที่อื่นได้โอเคเดี๋ยวเราพูดแล้วก็เราก็มาตั้งกับดักไว้เลยนะเดี๋ยวชายเย็นเนี่ยจะวางกับดักไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็ชายเย็นนะคะจะใช้ไอ้นี้นะคะเอาไว้ดักไม่ให้ไอ้เจ้าตุ่นปากเป็ดนะคะสามารถที่จะบินได้นะทุกคนนี่แล้วก็จะวางยังไงดีอะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะคะทุกคน วางยังไงก็ได้นะที่ทำให้ไอ้เจ้าตุ่นมันเข้ามาถึงได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะบินออกได้นะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้แล้วก็จะปิดตรงนี้ไหวไหมเอ่ย นี่แล้วก็ประมาณตรงนี้นะโอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวชายเย็นนะคะจะใช้ Rare Flower นะคะในการล่อไอ้เจ้าตุ่นมานะ ไหนว่าไอ้เจ้าตุ่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราหาเหยื่อกันเลยดีกว่านะ ปึ๊บกดเลข0ไปนะโอ้มันวิ่งมาแล้วทุกคน มาแล้วโอ้โหมันไม่ใช่แค่มันเป็นกะลีมีมัดด้วยอะทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้นะคะชายเย็นก็วิ่งป่าราบเลยนะทุกคน โอ้โหกะลีมีมัดด้วยอะไรกันนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวชายเย็นนะคะจะวิ่งเข้ากับดักตัวเองนะคะทุกคนนี่เลยโอ้โหอะไรวะอุ้ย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 ยังขัดอยู่ยังขัดอยู่ ยัง คุ้มข้างอีกสิครับคุ้มข้างอีกสิครับมานี่เลย อ้าวไม่สนใจชายเย็นแล้วอ่ะ นี่มาแล้วนะคะทุกคนมาแล้ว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  แน่เลยทุกคน โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชายเย็นก็ได้ทำกับดักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ชายเย็นจะทำเป็น2ทางเลยนะคะ เผื่อที่ไอ้เจ้าตุ่นเนี่ยจะได้เข้ามาติดกับชายเย็นนะโอเคชายเย็นสามารถวิ่งผ่านแถบตัวเองได้นะทุกคนโอเคเยี่ยมไปเลย จัดไปค่ะทุกคนเราจะทำให้มันคุ้มค่าด้วยการที่เราใช้ Rare Flower นะคะนี่ดูนะทุกคนดูความบ้าคลั่งของมัน มาแล้วว้าวฮู้ฮู้ มาแล้ว นี่สามารถโดนดักแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ปิดทางเลยนะเราจะปิดยังไงดีนะเนี่ย นี่ปิดได้ไหมเอ่ย นี่ไม่สามารถบินได้นะทุกคน นี่ตอนนี้นะคะชายเย็นก็ดักไม่ให้ไอ้เจ้าตุ่นบินได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวชายเย็นนะคะจะยิงธนูเลย อ้าวมาเป็นลูก ฉันซะเธอนี่นอนแอ่งเมงแล้วนะทุกคน โอเคหลังจากที่เรา tame เสร็จนะคะแล้วก็ยัดเบอร์รี่ไปเลยเนาะไอ้เจ้าตัวนี้นี่ชอบกินเบอร์รี่มากๆเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวชายเย็นจะจับมาอีกตัวนะ เจ้าตัวนี้ก็ตื่นมาแล้วนะทุกคนโอ้โห อยู่ข้างในนี้เนี่ยออกมาได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวชายเย็นจะจับอีกตัวนึงนะคะที่เวลมันเยอะๆนะนี่โอ้โห ตรงนี้ก็คือแบบว่า โอเคออกน่าจะออกได้แล้วนะทุกคนนี่มานี่มา ไปอยู่ตรงนี้นะโอเค แล้วก็เราจะคราฟของเอาไว้จับอีกรอบนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาจับกันอีกตัวเนาะแล้วเราก็จะวาง Large Bear Trap ไว้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะวิ่งใส่ Large Bear Trap เราเลยนะในการ tame ไอตัวนี้ค่ะเราสามารถที่จะใช้ Rare Flower ทำให้มันเนี่ยคุ้มคลั่งได้แล้วก็ honey เนี่ยสามารถที่จะวางไว้บน trap ได้นะคะทุกคนแล้วก็มันก็จะอยากกินเนาะอุ้ยไม่26นะคะถือว่าเยอะแต่ว่าเราก็ต้องไล่กะลีมิมัดไปด้วยนะเพราะว่าไอ้กะลีมิมัดเนี่ยบอกเลยว่าแบบมันก็ชอบกินเหมือนกับไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะคะทุกคน นี่ไงกาลิมิมัสน่าจะไปแล้วนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้คลุ้มคลั่งนะ นี่เราก็กด9ไปเลย โอ้โหมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวชายเย็นต้องกระโดดก่อนนะคะทุกคนนี่ตอนนี้มันน่าจะวิ่งงับชายเย็นไม่ได้แล้วนะ นี่ไหนดูสิ กำลังมานะทุกคนโอ้โหก็เร็วอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย มาเลยไอ้ตุน ตุนมาแล้วนะคะทุกคนนี่นอกจากไอ้ตุนนะคะก็มีเหมือนจะมีกะลีบิมัสอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยเยอะแยะกันเต็มไปหมดเลยนะทุกคน โอ้โหพาราซอด้วย พาราซอไม่เกี่ยวนะนายไม่เกี่ยวนะพาราซอออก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 นี่นะคะเราจะล่อเจ้าตุ่นมาเลยเจ้าตุ่นมาแล้วนะทุกคนโอ้โหกาลีมิมัสก็มาด้วยนะ เหมือนตอนนี้จะต้อง ค่อยๆไปค่อยๆไปนะทุกคน นี่โดน trap ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะต้องวาง trap ไม่ให้แบบโอ้โหตัวอะไรมาตีชายเย็นเนี่ย เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหคลุ้มคลั่งกันไปเป็นแถบเลยนะคะทุกคน นี่อะไรกันครับเนี่ยโอ้ตีใหญ่เลย อะไรเนี่ยเจ้าพาราซอเจ้าไม่เกี่ยว นี่พาราซอไม่เกี่ยว พาราซอเอาไปก่อน โอเค แล้วก็ ชายยินกลัวว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะบินหนีได้นะทุกคนชายยินก็เลยคิดว่าจะทำกับดัก เพิ่มขึ้นอีกนะคะนี่เห็นป่ะเห็นป่ะอุ๊ยเมื่อกี้เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้มันจะบินแล้วนะคะแต่ว่าบินไม่ขึ้นโอ้โห เรียบร้อยแล้วทุกคน มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหสองนัดสลบไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็จะยัดเบอร์รี่ให้เจ้าตัวนี้กันเลยนะแต่ว่าต้องขอเบอร์รี่จากไอ้เจ้าตัวนี้มาก่อนนะคะทุกคนนี่เป็นเมโจเบอร์รี่นะคะจะได้ทิ้งติดเร็วๆ นี่โอ้โหจับไอ้เจ้าตุ่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กินไปแล้วนะนี่เดี๋ยวเราจะรอเจ้าตุ่นตื่นกันนะคะทุกคน เจ้าตุ่นก็ตื่นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอากับดักเราออกนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะจับไอ้เจ้าตัวนี้มาได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูอานกันไอ้เจ้า Maewing นะคะแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า M E เอ้ย Maewing ไม่เจอนะ นี่ต้องกดตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอาแมปออกนี่เราจะได้ เจออานของเจ้า Maewing นี่เลยเราใช้เหล็ก30นะคะไฟเบอร์170แล้วก็หนัง320เดี๋ยวชายเย็นเนี่ย จะทำแค่อานตัวเดียวก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวชายเย็นไปหาวัตถุดิบแล้วก็ เราจะกลับบ้านไปทำอานกันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชายเย็นก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวชายเย็นนะคะ จะทำอานให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะชายเย็นคิดว่าจะทำแค่ตัวเดียวก็พอละเดี๋ยวขออนุญาตไปทำอานก่อนนะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอานเจ้า Maewing เนี่ยก็ทำได้ถึง2อันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวชายเย็นเนี่ยจะทำให้ครบทุกตัวเลยนะคะทุกคนสามารถที่จะฟาร์มไฟเบอร์ได้นะคะทุกคนรวมทั้งไฟเบอร์แล้วก็เบอร์รี่รวมอยู่ด้วยกันเลยนะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสำหรับการร่อนนะคะเอาจริงๆชายเย็นก็ไม่ค่อยมีความถนัดในเรื่องการร่อนสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนดูเลยนะคะซึ่งการร่อนเนี่ยให้เรากด space bar กระโดดนะคะ และจากนั้นนะคะแล้วก็กด shift ในการวิ่งนะคะเป็นการ shift วิ่งเหมือนคนธรรมดานะนี่แล้วก็จะร่อนได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วเวลากดคลิกขวาเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบออกแนวว่ากำลังจะลงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นท่าที่เอาไว้ลงนะนี่เห็นไหมก็ร่อนได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่แล้วก็คลิกขวาก็จะห่อตัวเหมือนกำลังจะลงนะคะแล้วก็ลงแบบเสร็จสมบูรณ์อุ้ยสีนี้สวยนะทุกคนสำหรับการร่อนนะคะทุกคนเราสามารถร่อนแล้วก็ไถลไปกับพื้นได้นะเดี๋ยวชายเย็นต้องรอ stamina แป๊บนึงโอเคนี่นะคะทุกคนสำหรับการร่อนเราก็จะร่อนแบบนี้นะนี่แล้วก็นี่จากนั้นเราก็สามารถไถลไปกับพื้นได้ค่ะทุกคนนี่ แต่ว่าชายเย็นเนี่ยไม่สามารถที่จะไถลได้ไปไกลนะเพราะว่าชายเย็นเป็นคนที่ร่อนไม่เก่งแล้วก็ร่อนไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน ที่จับไอตัวนี้มาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะแบบเป็นตัวที่มีความสามารถพิเศษหลากหลายด้านมากเลยนะคะทุกคน นอกจากเรื่องการร่อนแล้วเนี่ยก็ยังจะมีหลายๆเรื่องเลยนะคะที่มันมีความสามารถพิเศษ แล้วความสามารถพิเศษนี้เนี่ยบอกเลยว่า ดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับสายผสมพันธุ์สายเลี้ยงเด็กสายพี่เลี้ยงเด็กนะทุกคน นี่ไถลไว้เงี้ย <laughs> โอเคก็เจ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะให้อาหารเด็กได้เนาะ เดี๋ยวชายกินนะคะจะทำการผสมพันธุ์เจ้ากวาง2ตัวนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวชายกินนะคะจะทำการ meeting เจ้ากวาง2ตัวนี้นะ เพื่อที่จะให้เจ้ากวาง2ตัวนี้เนี่ยออกลูกมานะคะทุกคนแล้วเราจะได้ทดสอบกันว่ามันสามารถให้นมเด็กได้จริงไหมนะ นี่เลย ก็เป็น enable meeting นะคะทุกคนนี่ พอเรา enable meeting นะคะแล้วก็รอกวางคลอดลูกเนาะโอเคค่ะทุกคนดูนี่นะนี่ชายยินจะกดให้ดูนะคะทุกคนชายยินจะกด enable nursing นะคะซึ่งเป็นการให้อาหาร baby นะคะไม่ว่าจะเป็น baby bronto baby raptor baby giga baby อะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนที่เป็น baby นะคะเราสามารถ enable ตรงนี้ไปเลยพอเรา enable ไปแล้วนะคะทุกคนมันจะปล่อยนมเห็นไหมคะพอเป็นการปล่อยนมแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราสามารถให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยหยุดการปล่อยนมให้เด็กกินได้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ pick up baby pick up baby คืออะไร ก็คือเอาไว้สำหรับขโมยหรือว่าเอา baby ที่กำลังคลอดนะคะทุกคน สามารถใส่ไว้ในเจ้าตัวนี้ได้นะทุกคน โดยที่มันจะมีตะกร้านะคะทุกคนเวลาเรา pick up baby แล้วเนี่ยมันจะเป็นตะกร้าไว้ข้างๆนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละที่จะเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้ดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวชายเย็นนะคะ จะทำการให้เจ้ากวางสองตัวนี้นะคะคลอดลูกออกมา และเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามัน pick up baby แล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบไหน จะออกมาเป็นตะกร้าแบบไหน แล้วก็จะสามารถ pick up baby ได้จริงไหมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้เกิดลูกแกะมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ได้เกิดลูกกวางมาแล้วนะทุกคนอ๋อ น่ารัก ไอ้เจ้าลูกกวางตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะ ให้น้องเนี่ยไปอยู่บนตะกร้าของไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะให้น้องกวางมาอยู่นี่กันนะ นี่กระโดดหย่งหย่งมาแล้วทุกคน นี่แหละค่ะ นี่คือจุดไฮไลท์เลยนะคะทุกคน ความสามารถพิเศษของไอ้เจ้าตุ่นแฮร์รี่ปากเป็ดเนี่ย ก็เราสามารถ enable nurse ไปเลยนะทุกคนนี่ ก็จะปล่อยนมออกมาให้เจ้ากวางน้อยตัวนี้กินนะคะทุกคนนี่กินใหญ่เลย การปล่อยนมให้ baby กินนะคะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยสุ่มสี่สุ่มห้าได้เลยนะคะทุกคน คือเวลาเราปล่อยให้กินนะคะ เจ้า baby เนี่ยจะต้องอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ในระยะที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถปล่อยนมให้กินได้นะทุกคน แล้วก็การที่เราเลี้ยงสัตว์กินพืช เราก็จะต้องเอาพืชเนี่ยไปใส่ไว้ในตัวของไอ้เจ้า Maewing นะคะ และถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงสัตว์ที่กินเนื้อ เราก็จะต้องเอาเนื้อเนี่ยไปใส่ในตัวเจ้า Maewing กัน เพื่อที่ให้ Maewing เนี่ยจะได้ผลิตนมออกมาได้ตรงกับลักษณะการกินของสัตว์นะคะ ถ้ากินพืชก็ใส่พืชลงไป ใส่เบอร์รี่ลงไป ถ้าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ เป็นลูกของสัตว์กินเนื้อ ก็ ใส่เนื้อลงไปนะคะ ถ้าเป็น wyvern เนี่ยก็จะต้องใส่นม wyvern ลงไป เราจะต้องเอานม wyvern มาแล้วก็ใส่นมไปในกระเป๋าของ Maewing นะคะ เพื่อให้ Maewing เนี่ยผลิตนมให้ตรงตามต้องการของ baby โอเค นอกจากไอ้เจ้า Maewing นะคะ ยังสามารถผลิตนมให้ ไอ้เจ้าตัวน้อยกินได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกด E ค้างไว้ pick up แล้วก็นี่เลย นี่ พอเรากด pick up baby แล้วนะทุกคน นี่เห็นไหม baby ก็จะขึ้นว่า baby เนี่ยได้กินนมจาก เจ้า Maewing นะคะ โดยจะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์รางอาหารนะคะทุกคน แล้วก็เวลา pick up นะคะทุกคน เจ้ากวางน้อยเนี่ยก็จะมาอยู่บนหลังของไอ้เจ้า Maewing นะคะทุกคน แล้วซึ่งการอยู่บนหลังของ Maewing เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่า จะต้องโตจนถึง 99.9% เท่านั้น ถ้าโตจนถึง 100 เนี่ยจะไม่สามารถอยู่ในตะกร้าได้แล้วนะคะทุกคน ก็คือ จะถูกลบออกจากตะกร้า หรือว่าจะถูกปล่อยออกจากตะกร้านั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเป็น 100% ใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะเป็นสัตว์ที่โตเต็มวัย ก็จะไม่สามารถที่จะอยู่บนหลังของไอ้เจ้า Maewing ได้นะคะทุกคน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เจ้า Maewing เนี่ยสามารถที่จะไปขโมยลูกของคนอื่นได้ด้วย นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราเอาไอ้เจ้า baby ใส่กระเป๋าแล้วนะคะทุกคน มันก็จะน่ารักแบบนี้นะคะทุกคน นี่ดูนี่ดูนี่ baby ตัวนี้ก็จะอยู่ในกระเป๋านะคะแล้วก็ให้นมด้วยเราสามารถพก baby ไปไหนมาไหนได้นะคะทุกคน น่ารักไปอีก แล้วก็ ไอ้เจ้า baby ตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยเนาะเราสามารถ want care ได้บนหลังเจ้าตัว Maewing เลยนะคะทุกคน นอกจากเราจะเอาขึ้นบนหลังได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาออกจากบนหลังได้นะคะทุกคนโดยกด remove passenger นะคะแล้วก็ remove เจ้ากวางโอเค แล้วก็เราก็จะ กดขึ้นใหม่นะคะ นี่นอกจากที่จะเลี้ยงเด็กได้เอาเด็กอยู่บนอานได้นะคะทุกคนขโมยเด็กได้แล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะลดน้ำหนักในการใส่ของพวกเบอร์รี่พวกเนื้อนะคะลดลง 50% และอีกอย่างนึงเป็นอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ ไอ้เจ้า Maewing เนี่ยสามารถที่จะไข่ให้เราได้ด้วย โดยที่ไข่นะคะก็จะเป็นการสุ่มขนาดเนาะเป็นการสุ่มคุณภาพอะไรแบบนี้นะคะทุกคนถ้าไข่นะคะเป็น basic นะคะทุกคนไซส์ก็จะแบบ extra small นะคะ โอกาส 35% คุณภาพที่แบบว่าปกตินะคะเป็นคุณภาพเล็ก โอกาส 25% ไข่ที่เป็นไซส์ medium โอกาส 17.5% ไข่ที่เป็นไข่ใบใหญ่นะคะไข่ใบ large 12.5% แล้วก็ไข่ที่เป็นขนาด extra large ก็คือไข่ใบใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะเป็น 7.5% และสุดท้ายนะคะก็คือไข่ที่เป็นแบบ special โอกาส 2.5% นั่นเองสามารถเอาไปทำ kibble ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเราก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องรู้ของไอ้เจ้า Maewing ตัวนี้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะก็พอที่จะคลายข้อสงสัยแล้วก็ใช้ประโยชน์ไอ้เจ้า Maewing ได้ดีด้วยหรือเปล่า ก็ชายเย็นนะคะอยากจะปิดคลิปด้วยการที่ชายเย็นขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจ ที่มาดูคลิปของชายเย็นนะคะชายเย็นขอบคุณมากๆจริงๆนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะทุกๆคำติชมและก็ไม่ว่าจะเป็นคำถามชายเย็นพร้อมตอบและอ่านทุกคอมเมนต์เสมอเลยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ไปติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆว่าชายเย็นเนี่ยจะไปสอนอะไรอีกนะคะทุกคน โอเคชายเย็นต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบาย